homepro ซื้อหุ้นคืนคิดว่า work ไหม สวัสดีครับผมวินหวังนะครับคุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now นะครับอัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามนะครับที่ติดตามหุ้นไทยนะครับถ้ายังมีกำลังใจจะติดตามอยู่นะครับจะเห็นข่าวในช่วงนี้เนี่ยออกหลายช่องหลายสำนักมากๆครับถึงกรณีของการซื้อหุ้นคืนครับก็ถือว่าเป็นกระแสที่มาในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าบริษัท HomePro นะครับก็คือเป็นบริษัทที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักหรือแม้กระทั่งลงทุนอยู่หรือว่าเคยลงทุนนะครับก็ประกาศซื้อหุ้นคืนเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาสรุปครับว่าในกรณีนี้เนี่ยการที่ HomePro ซื้อหุ้นคืนเนี่ยการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันเป็นยังไงมันส่งผลกับบริษัทยังไงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็เรื่องของ HomePro เนี่ยณตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วผมคิดว่าการซื้อหุ้นคืนของ HomePro เนี่ยมันจะช่วยราคา HomePro เนี่ยให้กลับมาได้ไหมเพราะว่าราคา HomePro เนี่ยมันก็ร่วงมาอย่างยาวนานแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยสรุปในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายเรื่องการซื้อหุ้นคืนการซื้อ HomePro แล้วก็แนวทางของราคาในอนาคตนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอันดับแรกนะครับผมขอโทษนะครับเรื่องเสียง background นะครับคือไอ้ข้างบ้านผมอ่ะมันสร้างไม่เสร็จสักทีครับผมก็ไม่เข้าใจคือผมรู้นะว่ามันเป็นหลายคลิปแล้วอ่ะผมก็อยากจะไปช่วยเขาตอกเสาเข็มเหลือเกินแต่ว่าแล้วก็สร้างไม่เสร็จสักทีนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเสียงแทรกเป็น background เป็นพักๆนะครับขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ใช่นักลงทุนผู้เชี่ยวชาญกับ หุ้นแบบไหนเป็นพิเศษนะครับก็เป็นนักลงทุนทั่วไปที่อยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ติดตามอุตสาหกรรมไหนเนี่ยเป็นเวลายาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลณที่นี้นะครับอาจจะผิดพลาดได้แล้วก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมหาเจอแล้วก็รวบรวมมาเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆฟังผมแล้วเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็แนะนำดูข้อมูลจากสื่ออื่นเนี่ยประกอบกันด้วยเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้มาลองเข้าเรื่องนะครับข่าวที่ออกมานะก็คืออันนี้ครับ ข่าวที่ออกมา อันเนี้ยผมขออนุญาตมาจากประชาชาตินะครับ HomePro เนี่ยบอร์ดอนุมัติทุ่มเงิน 7,000 ล้านนะครับซื้อหุ้นคืนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม ROE แล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับตรงนี้เนี่ยข่าวล่าสุดเลยนะเขามารายงานว่า HomePro เนี่ยอนุมัติ 7,000 ล้านเนี่ยซื้อหุ้นคืน 8 ล้านหุ้นหวังเพิ่ม ROE กับกำไรต่อหุ้นและหวังให้ราคาหุ้นเนี่ยสะท้อนมูลค่าแท้จริงของบริษัทนะครับก็คือ HomePro เนี่ยเขาได้ประกาศการซื้อหุ้นคืนนั่นเองซึ่งหลายๆโบรกเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย HomePro เขาก็มีประกาศมาเป็นพักๆนะยามช่วงที่ราคาหุ้นมาตกต่ำในช่วงที่ผ่านมาครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็รวมด้วยครับว่า HomePro เนี่ยก็จะเริ่มการซื้อหุ้นคืนเหมือนกันโดยระยะเวลาเนี่ยก็กำหนดตั้งแต่1 เมษายนถึง30 กันยาก็เดือน 4 ถึงเดือน 9 นะก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันช่วงระยะเวลาในการซื้อหุ้นคืนนั่นเองนะครับ โอเค ข่าวเนี่ยก็จะมาประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆสำนักหลายๆโบรกเกอร์หลายๆรายการ daily เนี่ยเขาก็ อัพข่าวเนี้ยเป็นกระแสเลยนะครับทำให้ก็ส่งผลกับความรู้ความคิดของนักลงทุนแล้วก็จริงๆส่งผลกับราคาหุ้นด้วยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยราคาหุ้นโฮมโปรเขาก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทีนี้ผมขอ wrap up ก่อนว่าคนที่ไม่ get ว่าการซื้อหุ้นคืนคืออะไรนะครับขอมาที่ตรงนี้ก่อนอันนี้ผมเอามาจากของเซ็ตเลยนะครับเขาอธิบายได้ค่อนข้างดีก็คือเนี่ยการซื้อหุ้นคืนคืออะไรนะครับเขาบอกว่า คือการที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยนำเงินสดไปซื้อหุ้นของบริษัทตัวเองจากผู้ถือหุ้นรายอื่นมาเก็บเอาไว้เองทำให้จำนวนหุ้นที่ซื้อขายหมุนเวียนในตลาดเนี่ยลดลงครับเอาง่ายๆก็คือสมมติ homepro เนี่ยเขามีเงินสดเหลือเยอะ เขาเนี่ยเห็นหุ้นตัวเองเนี่ยอาจจะถูกกว่าหรือว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นน่ะเขาเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้น homepro จากในตลาดเองเนี่ยเอามาไว้กับตัวเองซึ่งการทำแบบนี้แปลว่าจะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดเนี่ยลดลงนะครับซึ่งทีเนี้ยลองดูเหตุผลว่าทำไมบริษัทถึงต้องซื้อหุ้นคืนบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็คือส่งสัญญาณว่าราคาหุ้นตกต่ำเกินไปครับก็คือในเคสของ homepro เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นข้อนี้นะก็คือเขาเห็นหุ้นตัวเองเนี่ยมันต่ำลงมามากๆและเขาอาจจะคิดว่าราคาเนี้ยมันน่าจะต่ำกว่าความเป็นจริงนะผมเอาเงินที่ผมมีเนี่ยไปซื้อหุ้นบริษัทตัวเองอ่ะคืนดีกว่าเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยไม่ควรจะราคาเท่านี้นะจริงๆมันควรมีคุณค่ามากกว่านี้ควรมีทรัพย์สินอะไรที่ประเมินออกมาแล้วเนี่ยน่าจะสูงกว่าราคาที่ขายในตลาดนะผมซื้อมาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันคุ้มค่านะครับหรือว่าอย่างที่2ก็คือการปรับโครงสร้างทางการเงินนะครับแล้วก็อย่างที่3คือเป็นการแก้ปัญหาเมื่อผู้ถือหุ้นไม่เห็นด้วยกับนโยบายบริษัทนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่นำเสนอนะครับทีนี้ ลองดูข้อดีข้อเสียนะครับตัวข้อดีอย่างแรกเนี่ยก็คือราคาหุ้นมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่ามันอาจจะส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนเหมือนอย่างคนที่มอง homepro ในช่วงนี้ว่า ผู้บริหารเนี่ยเขามองว่าหุ้นเขาเนี่ยน่าจะมีราคาที่ดีกว่านี้นะเขาก็เลยเริ่มซื้อหุ้นคืนแล้วการซื้อหุ้นคืนมันเหมือนกับคล้ายๆแบบว่าเป็นการปิด downside ประมาณนึงครับว่าถ้าหุ้นมันต่ำกว่านี้นะผู้บริหารเนี่ยก็น่าจะเอาวงเงินมาซื้อหุ้นคืนมากขึ้นในช่วงนี้แปลว่าราคาหุ้นเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอในการลดลงแล้วนะครับคนที่มาลงทุนเนี่ยก็อาจจะมั่นใจใน homepro มากขึ้นว่าแบบเอ๊ะผมซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับมีดขนาดนั้นแล้วก็ได้นะอาจจะไม่ซื้อไปแล้วลงต่อก็ได้เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาก็เล็งจะซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับส่วนข้อ2ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมันมาจากกำไรทั้งหมดหารด้วยจำนวนหุ้นครับพอจำนวนหุ้นมันลดลงอ่ะแปลว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นหรือว่า EPS อ่ะตัวหารมันจะน้อยลงแล้วมันจะเป็นค่าเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับแล้วตัวกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะสะท้อนไปกับมูลค่า PE PE มาจาก price คูณ EPS นะครับ ใช่ใช่โทษที PE มาจาก price หารกับ EPS นะครับพอส่วนตัวของ EPS เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันก็มีโอกาสครับว่าตัว price มันจะเพิ่มขึ้นถ้านักลงทุนยังมองเห็น PE เป็นจำนวนเท่าเดิมนั่นเองนะครับส่วนที่3ก็คือเงินปันผลต่อหุ้นก็อาจจะเพิ่มขึ้นครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ROE ก็เพิ่มขึ้นแล้วก็สะท้อนถึงความมั่นใจของผู้บริหารต่อตัวบริษัทนั่นเองนะครับส่วนก็ข้อเสียมันก็มีนะซึ่งเราควรระวังก็คืออัตราหนี้สินต่อทุนเพิ่มขึ้นเพราะว่า ตัว E เนี่ยมันลดลงใช่ไหมครับทุนมันลดลงแต่ว่าถ้าเกิดหนี้เท่าเดิมอ่ะพอหารเป็นอัตราส่วนอ่ะมันก็จะดูมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเสียโอกาสในการสร้างการเติบโตเพราะว่าผู้บริหารเอาเงินมาซื้อหุ้นตัวเอง แต่ถ้าเทียบกับผู้บริหารเอาเงินที่ซื้อหุ้นตัวเองเนี่ยก้อนเดียวกันนะเอามาขยายธุรกิจเพิ่มมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าถ้าเกิดเขาเอาไปขยายและเขาทำสำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบเป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็สภาพคล่องของหุ้นเนี่ยอาจจะลดลงเพราะว่าจำนวนหุ้นลดลงนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่สี่ก็คืออาจจะโดนตัวเลขทางการเงินหลอกตาครับก็คือถ้ามันซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ยกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมันดูเพิ่มขึ้นถ้าดูระยะยาวเนี่ยมันก็อาจจะดูดีเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นจากตัวพื้นฐานธุรกิจเองครับมันไม่ใช่แปลว่า homepro ขายดีขึ้นกำไรสุทธิเลยเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันเป็นว่า homepro เนี่ยตัวเลขหุ้นน้อยลงพอมาหารกำไรก็เลยอาจจะเพิ่มขึ้นมันอาจจะหลอกตาเราได้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็มีเสริมว่าเราเรียกบริษัทที่ซื้อหุ้นคืนว่า Treasury Stock นะครับอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ไปนะครับผมส่วนบริษัทที่ หุ้นของบริษัทที่ซื้อคืนเนี่ยจะขายได้เมื่อถือเป็นอย่างน้อย6เดือนครับแปลว่า homepro ซื้อหุ้นคืนงวดนี้แล้วเนี่ยต้องรออีก6เดือนกว่าจะขายออกนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้บริหารเขาจะไม่ขายเด้งใส่หน้าเราในช่วง6เดือนหลังจากซื้อหุ้นคืนนะครับหรือว่านานสุดเนี่ยก็ไม่เกิน3ปีถ้าบริษัทไม่นำหุ้นกลับมาขายในตลาดเนี่ยก็ต้องดำเนินการลดทุนครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับคิดว่าน่าจะพอเก็ตนะครับว่าการซื้อหุ้นคืนมันจะประมาณนี้นะครับซึ่ง การซื้อหุ้นคืนเนี่ยจริงๆเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับหรือว่าปราชญ์ VI ของโลกนะครับเขาก็ค่อนข้างจะชื่นชอบครับเพราะว่าเขามองว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเป็นการที่บริษัทเนี่ยนำเงินตอบแทนคืนสู่ผู้ถือหุ้นครับเพราะว่าพอจำนวนหุ้นลดลงเนี่ยก็แปลว่าหัวของคนที่จะมาแบ่งกำไรหรือหุ้นส่วนเนี่ยหัวมันลดลงด้วยครับแปลว่าแต่ละหัวที่ยังเหลืออยู่เนี่ยจะได้กำไรหารกันมากขึ้นครับถ้าเทียบกับบริษัทเอาเงินสดไปจ่ายปันผลเนี่ยคือคนถือหุ้นเขาก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันต้องเสียภาษีครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็เลยเชียร์ให้บริษัทเนี่ยซื้อหุ้นคืนมากกว่าจ่ายปันผลถ้าเกิดเป็นเงินก้อนเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้จบเรื่อง wrap up ซื้อหุ้นคืนนะผมจะพามาดูตัว HomePro แล้วนะครับก่อนอื่นดูราคาก่อนนะครับอันนี้คือทั้งชีวิตมันนะครับจะเห็นว่า HomePro ก็จะเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆนะครับหลังจากจุดสูงสุดเมื่อปี 19 เนี่ยถัดจากนั้นก็เจอโควิดใช่ไหมครับแต่พอเจอโควิดอ่ะปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยฟื้นเพิ่มนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปีต้นปี 23 เนี่ย HomePro ก็ร่วงลงท่าเดียวเลยนะครับทีนี้ลองซูมเข้าไปนะ5ปีก็ประมาณนี้ก็ร่วงมาตลอดนะครับ1ปีผมว่าหนัก ก็ค่อนข้างหนักครับจะมีขึ้นมาช่วงกันยานะแล้วก็ลงท่าเดียวเลยรอบ6เดือนเนี่ยก็ชะลูดครับส่วนที่เหลือก็คล้ายๆคลึงกันก็มีช่วงเนี้ยเนี่ยวัน2วันเนี้ยที่มันบวกขึ้นมาเพราะว่าเรื่องซื้อหุ้นคืนนี่แหละก็เป็น sentiment ที่ดีนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจแปลไปได้ว่า HomePro เนี่ยมันเคยเป็นเด็กดีมาก่อนในอดีตครับเคยเป็นหุ้นเด้งหุ้นในดวงใจของสายพื้นฐานหลายคนเลยแต่ว่าพอหลังจากปี 19เนี่ยมันก็เริ่มสะท้อนบางอย่างครับว่ามันอาจจะเติบโตได้ไม่เร็วเท่าเดิมแล้วหรือว่ามันอาจจะคงที่ด้วยซ้ำแล้วก็อุตสาหกรรมของวัสดุก่อสร้างหรือว่าอุตสาหกรรมที่ HomePro อยู่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่โตแล้ว HomePro อาจจะเห็นการเติบโตต่อไปเนี่ยได้ยากขึ้นแล้วทีเนี้ยนักลงทุนมันก็เลยลดความหวังครับแล้วก็รวมกับ sentiment หุ้นไทยที่มันไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยก็เลยทำให้ราคา HomePro เนี่ยอาจจะโดน re-rate PE ลงมาทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงมามันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับส่วนต่อไป อยากจะพามาดูพื้นฐาน HomePro อัปเดตคร่าวๆนะครับจริงๆเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยผมน่าจะทำช่วงไตรมาส 3ของ HomePro นะพอมา Opp Day ล่าสุดเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแชร์ครับเรามาลองอัปเดตกันนะว่าพอรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยรอบปี 2024 เนี่ย HomePro เนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอันเนี้ยผมจะเล่าแบบคร่าวๆนะครับจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ตัว HomePro นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะโครงสร้างธุรกิจก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับณตอนนี้เนี่ยรายได้หลักเขาก็มาจากสาขา HomePro เนี่ยนะครับตอนนี้มี 94 นะส่วนตัว HomePro S เนี่ยก็ 5 สาขาจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ขยายเพิ่มมากแล้วนะครับอาจจะเป็นปัญหาว่าเขาขยายสาขาเล็กไปไม่ค่อยถนัดนั่นเองตัวเลขมันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับแล้วมันก็ค้างมานานแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมาเน้นว่าจะมาขยายสาขาตรง megahome มากกว่าก็คือวัสดุก่อสร้างเน้นขายผู้รับเหมาครับตัวร้านมันจะใหญ่กว่าแต่ว่า margin ก็น่าจะน้อยกว่าด้วยเพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าคนละกลุ่มนะครับ HomePro ก็เป็นแบบของซ่อมบ้านแบบคนเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวมาซื้อเนี่ยแต่ว่า megahome เนี่ยหลักๆเหมือนเขาจะขายช่างครับ margin ก็ต้องต่างกันอยู่แล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ30ล้านนะครับแล้วก็ HomePro เขาขยายไปมาเลเซียประมาณ7สาขานะครับก็ชะลอเหมือนกันนะไอตอนที่เขาไปมาเลเซียทีนี้ลองดูไฟแนนซ์คร่าวๆนะจะเห็นว่ารอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับจะเห็นว่าตัวรายได้มันทรงๆนะครับติดลบนิดหน่อยด้วย Retail Sale นะรายได้ต่อสาขาเนี่ยก็ลดลงนะครับ Same Store Sales Growth ก็ติดลบนะครับลด 4% เลยนะครับก็ถือว่าแบบก็ไม่ค่อยโตครับตัวแฟลตๆแต่ว่ามันดีตรงที่ได้ตัวกำไรครับกำไร Gross Profit Margin ยังคงเพิ่มขึ้น EBITDA เพิ่มขึ้น Net Profit เพิ่มขึ้นแต่มันก็ยังแฟลตๆครับมันเพิ่มมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะครับมันเลยเหมือนส่งสัญญาณว่า HomePro เนี่ยน่าจะอิ่มตัวแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ขนาดรวมทั้งปีเลยนะมันก็ยังแบบดูทรงๆครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้ว่าอุตสาหกรรมอสังหาหรือการก่อสร้างบ้านเราในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับก็ต้องรวมความ sentiment ในอุตสาหกรรมอสังหาไปด้วยนะมันก็เลยจะไปกระทบกับ HomePro เหมือนกันเพราะว่า HomePro เขาก็มีส่วนเกี่ยวเนื่องนั่นเองนะครับก็ต้องรวมเรื่องนี้ไปด้วยว่าอาจจะเป็นเรื่องแย่ชั่วคราวหรือเปล่าถ้าอสังหากลับมา HomePro อาจจะดีกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ต้องรวมเรื่องนี้ไปด้วย อันนี้รายละเอียดภาพรวมผมขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่าอันนี้อยากจะเล่าแบบพอให้เห็นภาพ พอมาดูตัว Consolidated Finance นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเทียบระยะยาวเนี่ยมันยังคงโตอยู่นะ CAGR ประมาณ 3.9 แต่ก็สังเกตนะครับว่า 23 ไป 24เนี่ยมันก็แฟตนะครับมันก็ลดลงอาจจะเป็นสัญญาณของการเริ่มอิ่มตัวหรือเปล่านั่นเองนะครับพอดูตัวรายไตรมาสเนี่ยไตรมาส 4 ปี 23 กับ 24 มันก็เพิ่มมานิดเดียวเองครับ 0.5% ออกแนวเท่าเดิมครับนะครับ อันนี้ก็คือ Same Store Sales Growth ของแบรนด์ต่างๆครับตัว Home Pro นี่ติดลบไปเลยนะครับลบ 1.1% ตรงนี้เนี่ยผมไป CV แล้วเขาบอกว่าไอ้ที่ติดลบก็แน่นอนเรื่องอสังหานี่แหละมันชะลอแล้วก็อีกเรื่องคือ Home Pro สาขา อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้สาขาราชพฤกษ์ประชาชื่นอะไรประมาณนี้ที่เป็นสาขาหลักเขาเนี่ยมีถนนปิดซ่อมข้างหน้าครับแล้วมันก็เป็นตัว generate รายได้หลักเขาก็ให้เหตุผลว่าพอมันปิดซ่อมเนี่ยรายได้ตรงนี้ก็เลยหายก็เลยกระทบ นะครับในส่วนนี้นะแล้วก็ตัว megahome เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอยู่มาเลเซียเวียดนามก็ติดลบนะ HomePro Service อันนี้เป็นรายได้ส่วนน้อยนะก็ยังไม่มีนัยสำคัญนะครับภาพรวมก็ยังแฟลตๆเลยครับเพราะว่ารายได้หลักเขาก็มาจาก HomePro นะครับ Other Income ก็เล็กน้อยครับเพิ่มขึ้น SG&A เนี่ยจริงๆมันก็ดีขึ้นนะประมาณลบ 0.5 แต่มันก็หลักๆมันก็ประมาณเท่าเดิมครับ ส่วนตัวเขาบอกว่าระยะยาวเนี่ย GP EBIT EBITDA อะไรก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่แต่ก็สังเกตนะว่ามันก็เริ่มแฟลตๆแล้วครับช่วง 2324 Net Profit ก็ค่อยๆสอดคล้องกันจะเห็นว่าส่วน Net Profit เนี่ยจริงๆมันดูเริ่มอิ่มตั้งแต่ปี 22แล้วนะ22 23 24เนี่ยก็ดูแบบไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่า20 21 22มาเนี่ยมันเป็นขั้นบันไดมากกว่าแต่ทั้งเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเพราะว่าหมดรอบโควิดด้วยครับพอโควิดจบคนก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยนะก็อาจจะได้อานิสงส์มาจากตรงนี้นะครับในช่วง3ปีนี้แต่ก็สังเกตแหละว่า23 24ก็แฟลตๆเหมือนกันนะครับ ทีนี้คร่าวๆนะดู balance sheet นะคือรายได้กำไรมันไม่น่าประทับใจนะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัว balance sheet เนี่ยก็ยังคงทรงๆเดิมนะครับ หนี้สินมันประมาณ 40,000 ใช่ไหมแล้วก็ total asset มัน 70,000 แล้วก็ equity มัน 26,000 นะครับแต่สังเกตว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะคือถ้ามองแบบนี้ก็ HomePro มันยังดูเป็นโอเคแหละเพราะว่ามันยังดูทำมาค้าขายได้ยังดูแข็งแกร่งอยู่แต่ว่าแง่ของตัว balance sheet เนี่ยก็ไม่น่าประทับใจครับเพราะว่าหนี้สินมันก็ค่อนข้างเยอะมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตว่าตัว หนี้ ตัว asset เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแฟตส่วนตัวหนี้สินเนี่ยก็ติดลบลงมาไปว่าหนี้น้อยลงก็คือว่าใช้ได้นิดหน่อยนะครับพอดู total equity มันก็เพิ่มขึ้นครับก็ทรงๆครับผมให้คะแนนแบบกลางๆแล้วกันในส่วนของ balance sheet นะครับ ทีนี้ตัว business outlook เนี่ยเขาก็ present ทั่วไปครับเน้น omni channel เน้น efficiency อย่างเงี้ยแล้วก็อีกการเติบโตหนึ่งที่เขาพยายามใช้ความสำคัญก็คือการทำ house brand ครับการทำ house brand เนี่ยคือเขาทำสินค้าขายในแบรนด์ของตัวเองเนี่ยมันจะได้กำไรสูงกว่านะครับเขาก็พยายามจะมาเน้นตรงนี้ก็เหมือนส่งสัญญาณไกลๆแหละว่าขยายสาขาเนี่ยมันอาจโตไม่ได้แบบบูมๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะเราก็เลยมาเน้นในการเพิ่มกำไรในการออกสินค้าแบรนด์ตัวเองนั่นเองนะครับก็เป็น story เขาทีนี้มาลองดูแผนครับแผนปี25คือปีนี้นะ เขาตั้งใจจะเปิด HomePro เนี่ย7สาขานะ แล้วก็ตั้งใจจะเปิด megahome เนี่ย5สาขานะภายใน6เดือนแรกครับก็มาดูกันแล้วกันครับว่าอันเนี้ยเขาจะเปิดได้ไหมนั่นเองนะครับทีนี้สังเกตว่าตรงมาเลเซียเขาก็ไม่เปิดเพิ่มนะครับแล้วก็ HomePro สาขาเล็กเนี่ยก็ไม่เปิดเพิ่มแล้วนะตรงนี้ก็ต้องตั้งคำถามครับว่า มันไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมไอ้ตัวรายได้2ส่วนเนี่ยนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่อง sustain ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องทั่วไป โอเคพอเห็นคร่าวๆของพื้นฐาน HomePro เลยนะว่ามันก็ค่อนข้างแฟลตๆครับทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้บริหารเนี่ยซื้อหุ้นคืนเพราะว่าเห็นบริษัทตัวเองยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าผลประกอบการรอบนี้ออกมามันก็แฟลตๆนะไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มีข้อดีแหละที่จำนวนหัวผู้ถือหุ้นมันน้อยลงอาจจะทำให้กำไรดีขึ้นราคาอาจจะไม่ลดลงไปมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดเราจะคาดหวังการเติบโตจริงๆเนี่ยตอนเนี้ย สำหรับผมเนี่ยยังไม่กล้าตั้งความหวังมากนะสำหรับ HomePro นะครับมันอาจจะกลายเป็นหุ้นที่ผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจเลยก็ได้นะนับจากนี้เพราะว่ามันก็เริ่มส่อแววไม่ค่อยโตแล้วนะก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันต่อไปนะครับทีนี้ลองดูความเห็นโบรกบ้างนะครับว่าเขาคิดยังไงกับกรณีการซื้อหุ้นคืนนะผมยกตัวอย่างมา2โบรกเจ้าแรกคือกรุงศรีครับอันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นบวกต่อราคาหุ้นแล้วก็แนะนำซื้อครับ เขาก็บอกว่าซื้อหุ้นคืนเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกนะเพราะว่าปัจจุบันก็มี PE อยู่ที่14นะครับแล้วก็เห็นว่าการปรับลงราคาอย่างมากเนี่ยเขาก็มองว่าไม่สมเหตุสมผลนะเมื่อพิจารณาจากคุณภาพเนี่ยเพราะว่าตัวส่วนผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็สูงสุดในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะอยู่ที่ 25% นั่นเองครับส่วนตัวนี้ก็ให้รายละเอียดว่าซื้อหุ้นคืนยังไงบ้างสุดท้ายเนี่ยเขาแนะนำซื้อเลยครับว่า ค่าเฉลี่ยระยะยาวเนี่ยมันก็ตอนนี้เป็นมูลค่าที่ถูกแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลถูกเกินไปสำหรับความมั่นคงของ HomePro นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นบัวหลวงนะอีกโบรกหนึ่งก็คืออันนี้ครับ Equity Talk นะครับอันนี้เขาก็มองบวกเหมือนกันแต่ให้ราคาน่าจะต่ำกว่าของตัวกรุงศรีครับอันนี้เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นการให้รายละเอียดแล้วก็มีปัจจัยบวกนะเขาก็มีเงินสดอยู่แล้วเอามาซื้อหุ้นก็ถือว่าไม่ใช่เป็นการกู้มาซื้อหุ้นคืนนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเราก็ประเมินกำไรไว้ประมาณเดิม จากรายงานที่แล้ว แล้วเขาก็ปรับเพิ่มคำแนะนำจาก Neutral เป็น Outperform ครับก็มองดีผมว่าส่วนใหญ่บริษัทโบรกในไทยอ่ะเขามองดีนะสำหรับกรณีการซื้อหุ้นของ HomePro นะเพราะว่าผมคิดว่า HomePro เนี่ยมันเป็นหุ้นในดวงใจที่ทุกๆคนรู้จักกันมานานแล้วครับแล้วเขาก็ยอมรับกันว่า พื้นฐานแข็งแกร่งธุรกิจมั่นคงเป็นผู้นำตลาดเพราะว่าก็มีสาขาเยอะสุดเม็ดเงินเยอะสุดประมาณนี้ครับความแข็งแกร่งยังคงมีอยู่แต่ว่าเขามองในแง่ valuation ว่าราคาหุ้นตอนเนี้ยแม่นมันถูกเกินไปนะถูกเกินไปกว่าความเป็นจริงอ่ะคือเขาก็ไม่ได้หวังว่าแบบหุ้นจะเติบโตไปยาวๆเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่คอนเซปต์ตอนนี้เขามองว่าราคาหุ้นราคาตรงเนี้ย8บาท9บาทเนี่ยน่าจะต่ำเกินไปราคาที่แท้จริงของมันเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้นั่นเองครับ Playbook มันจะประมาณนี้นะครับสำหรับความเห็นของโบรกไทยในทั่วไปนั่นเองครับสุดท้ายผมแถมอันนี้ให้ จากกรณีซื้อหุ้นคืนนะอันนี้เอามาจากประชาชาติเหมือนกันเขาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมครับว่าหุ้นไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะประกาศซื้อหุ้นคืนอีกในอนาคตครับเขาก็ส่งมา20หุ้นก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปแงะต่อได้นะครับ แล้วก็เผื่อผมจะทำคลิปเพิ่มนะ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็บอกผมได้นะครับถ้าเกิดผมแบบสามารถอธิบายได้มีข้อมูลพอก็เดี๋ยวทำเจาะเพิ่มนะสำหรับหุ้น20ตัวนี้นะที่เขาบอกว่ามีโอกาสจะซื้อคืนนั่นเองนะครับโอเค ทั้งหมดประมาณนี้ครับสำหรับตัว HomePro นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับจะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมกับน้องๆเนี่ยจะได้ลงมาอ่านด้านล่างนะครับร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันมากขึ้นและกันนะครับชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับและพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับวันนี้ผม